พูดเป็นเสียงเดียวกันพิธีกรลูกหนึ่งออกงานห้างดังเจอตัวจริงหล่อมากค่ะ เป็นพิธีกรลูกหนึ่งที่ฮอตสุดๆของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้สำหรับดีเจพุฒพุทธิชัยเกษตรศิลป์ล่าสุดหนุ่มพุฒได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองใส่สูทอย่างเท่หลังจากได้ออกงานอีเวนท์ที่ห้างดังแห่งหนึ่งหลังจากภาพนี้ถูกโพสต์ออกไปก็มีแฟนคลับเข้ามาชื่นชมในความหล่อกันมากมายค่ะซึ่งบอกว่าเมื่อวานได้เจอกับดีเจพุฒตัวจริงคือหล่อมากตอนแรกก็นึกว่าเด็กยี่สิบปลายๆก็ได้ถามเพื่อนใครเป็นพิธีกรบอกว่าดีเจพุฒเท่านั้นแหละหล่อและเด็กมากค่ะ